ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และชาวเพจ Facebook ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมนะครับสระลูกที่เราทำการขุดอยู่ณ ขณะนี้นะครับ ดูครับหินครับ มีแต่ก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ อือหือ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นงานขุด ลอกสระเก่านะครับ ตอนนี้ก็ทำการขุดลงไปได้ประมาณสองเมตรแล้วพี่น้อง ก็ เริ่มตั้งแต่เริ่มขุดเลยครับก็มีเจอแต่หินทั้งนั้นเลยครับนั่น ก้อนมีแต่ขนาดเท่า รถปิกอัพเลยนะครับ งัดมาทีนี่โอ้โห ต้องเอาก้อนเล็กๆนะครับอุ้มแล้วก็ โยนลงใส่นะครับให้มันแตกนะครับ แล้วก็ค่อย ทำการย้ายขึ้นมานะครับ นี่ โอ้โหงัดทีนี่ดังพังพังพังเลยครับ <laughs> สุดยอดครับ อือหือดูครับ เนี่ยฝั่งนี้ แข็งจัดเลยครับพี่น้องนี่ฝั่งทางนี้ครับ ก้อนใหญ่ๆผมก็เอาขึ้นไป เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ส่วน ตรงนี้ ก็จะมีก้อนใหญ่นะครับแต่ว่าเราได้งัดออกไป เป็นบางส่วนแล้วนะครับนนขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ ก็ น่าจะอีก สองสาม วันนั่นแหละครับ สระลูกนี้ความลึก เจ้าของนะครับต้องการสิบเมตรนะครับแต่ว่า ดูจากสถานการณ์นะครับ ถ้าถึงสิบเมตรก็รถน่าจะพังหมดก่อนนะครับ กว่าจะได้แต่ละ เมตรกว่าจะได้แต่ละ หน้าครับโอ้โหยากมากพี่น้อง ควันนี่ออกเลยนะครับ บางจุดนี่ไฟแลบเลยดูครับ ก้อนนะครับไม่ใช่เล็กๆนะพี่น้องนี่ครับ มีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลยนะครับมันเป็นดินดานนะครับดาน แข็งมากนะครับ แบบ งัดไม่แตกนะครับต้องหา ก้อนที่มัน พอดีพอดีเนี่ยครับ ยกสูงๆแล้วก็กระแทกใส่นะครับให้มันโยนลงมากระแทกใส่นะครับให้มันแตกนะครับ ไม่งั้นยกไม่ไหวครับงัดไม่ขึ้นดูครับ โอ้โห ตอนนี้ก็กี่อะไรหลวมหมดแล้วครับ งัดมาสองวันแล้วครับ แทบร้องนะครับ ดูครับ ฝั่งทางนู้นก็โอ้โหนี่นะครับ ใช่ก้อนเล็กๆนะพี่น้องมี มีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยนะครับ ดูครับโอ้โห ฝั่งทางนี้ยัง ยังเจาะไม่ได้นะครับมันแข็งมากครับ เดี๋ยวต้องหาลายหาแนวมันครับงัดงัดเอานะครับ ยอมครับยอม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  อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ